Toyota Ativ รถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยโดดเด่นทางด้านความสวยงามและความคุ้มค่า ทำให้ Ativ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหารถยนต์ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและขับขี่ง่ายในเมือง การออกแบบภายนอกของ Toyota Ativ ให้ความรู้สึกเรียบหรูแต่มีความโฉบเฉี่ยว ด้วยเส้นสายที่เน้นความลู่ลมช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน ดี อาร์ แอล ช่วยให้รถดูทันสมัยและเพิ่มความปลอดภัยในทุกช่วงเวลา ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ผสมผสานกับกันชนหน้าอย่างลงตัว ช่วยให้รูปลักษณ์ของรถดูมีมิติและน่าสนใจ จากมุมมองด้านข้างเส้นสายของตัวถังที่เรียบง่ายแต่สวยงาม ทำให้รถดูยาวและมีความสมดุลล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่พร้อมยางคุณภาพสูง ให้ทั้งความสวยงามและการยึดเกาะถนนที่ดี ส่วนท้ายรถถูกออกแบบให้ดูทันสมัย ไฟท้ายเลดที่เรียบง่ายแต่ชัดเจนพร้อมสปอยเลอร์เล็กบนฝาประตูท้ายเพิ่มความสปอร์ต ภายในของ Toyota Ativ ให้ความรู้สึกกว้างขวางกว่าที่เห็นจากภายนอก เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้อย่างเหมาะสม แผงคอนโซลหน้าออกแบบเรียบง่ายแต่ครบครันด้วยฟังก์ชันการใช้งาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย สะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องแอร์ที่ออกแบบให้กระจายความเย็นทั่วห้องโดยสาร ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายแม้ขับขี่ในวันที่อากาศร้อน ด้านเครื่องยนต์ Toyota Ativ ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังแรงม้าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์มีความประหยัดน้ำมันสูง พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่ราบรื่นและตอบสนองทันใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพถนนเมืองไทย ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงทั้งบนถนนเรียบและถนนขรุขระ ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถอย่างมั่นใจ พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าและโครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งในจุดเด่นของ Toyota Ativ คือความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์และเกียร์ที่ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลโดยใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อย เหมาะสำหรับคนที่ต้องขับรถในเมืองทุกวันหรือเดินทางไกลบ่อยๆ นอกจากนี้การบำรุงรักษาของ Ativ ก็ง่ายและไม่ซับซ้อนอะไหล่หาได้ง่าย และศูนย์บริการของ Toyota มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศทำให้มั่นใจได้ว่าการดูแลรักษารถจะสะดวกและรวดเร็ว การขับขี่ Toyota Ativ ให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์การควบคุมรถทำได้ง่ายแม้ในเส้นทางที่แคบหรือจราจรติดขัด ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้การหมุนพวงมาลัยเบาและแม่นยำ ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี เพิ่มความปลอดภัยเมื่อจอดรถบนพื้นที่ชัน ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทุกครั้งที่ออกเดินทาง Toyota Ativ ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบเตือนก่อนการชน พี ซี เอส ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและกล้องมองหลังช่วยให้การถอยหลังปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้การออกแบบด้านวิศวกรรมของตัวรถยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ทำให้การขับขี่เงียบสบายและผ่อนคลายแม้ต้องขับรถเป็นเวลานาน สำหรับคนที่มองหารถยนต์ที่เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Ativ เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน ขับรถในเมืองหรือเดินทางไกลการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย ความประหยัดน้ำมันการบำรุงรักษาที่สะดวกและเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน ทำให้ Ativ เป็นรถซีดานที่คุ้มค่าเกินราคา และเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดรถยนต์ไทย ด้วยราคาที่จับต้องได้ Toyota Ativ จึงเหมาะกับทุกคนที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานได้หลากหลาย คุ้มค่าและสวยงามการออกแบบทั้งภายนอกและภายในให้ความรู้สึกทันสมัย การขับขี่ราบรื่นและมั่นใจความประหยัดน้ำมันสูงและความปลอดภัยครบครันทำให้ Toyota Ativ เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้รถในยุคปัจจุบัน ทุกวันนี้ Toyota Ativ ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มผู้ซื้อรถซีดานขนาดกระทัดรัด เนื่องจากความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือของแบรนด์โตโยต้าที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย การออกแบบที่โดดเด่นและสมรรถนะที่ดีทำให้ Toyota Ativ เป็นรถที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถซีดานขนาดเล็กที่ครบเครื่องทุกด้าน ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลการเลือก Toyota Ativ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไม่เพียงแต่ได้รถยนต์ที่สวยงาม และทันสมัย แต่ยังได้รถที่ประหยัดน้ำมันปลอดภัย และบำรุงรักษาง่าย เป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างลงตัว